เที่ยวคนเดียวยังไงให้รอดจากคนแบบนี้ตอน Overload
จะขนอะไรกลับกันนักหนาเนี่ย
มันต้องกำจัด แกะกินมันตรงนี้อ่ะ เนาะ
เอ้ยอย่าบอกนะว่าจะกินให้หมดตรงนี้ กินหมดนี่น้ำหนักที่จะเกินไม่ใช่กระเป๋าแล้วนะแต่จะเป็นน้ำหนักแกนั่นแหละ
ฟรี
ถึงกับต้องแจกกันเลยแล้วเนี่ย
เอาเลยค่ะหยิบไปเลยฟรีทุกชิ้น
ว้าวป้าพุ่งแรงแซงทางโค้งมาจากไหนเนี่ย
อุ้ยอะไรเนี่ยของฟรีเหรอนี่แบ่งฉันบ้างสิไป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 ฉันจะเอาอันนั้นนะเอามานี่
เอาล่ะน่าจะเรียบร้อยแล้วทีนี้
ก็ยังไม่ผ่านอยู่ดีค่ะ
ยังไม่ผ่านอีกเหรอสมน้ำหน้า
โธ่ยังเกินอีกแล้วเนี่ยยังไงดีล่ะทีนี้
ป้า
อะไรยังไม่เอาหรอก
งั้นหนูเอาคืนหมดเลยนะขนมเนี่ย
แน่มีทวงบุญคุณด้วย
บังคับกันจะชอดเอาก็ได้นี่อันนี้อีกเหรอ อะไรของเธอเนี่ยฮะ
ไม่ผ่านค่ะ
แน่ยังเกินอีกไม่น่าเชื่อคนอะไรของเขามานักหนาเนี่ยมาขนาดนี้พี่ว่าทิ้งเหอะ
ฮัลโหลแก ของที่แกฝากซื้อเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าน้ำหนักกระเป๋ามันเกินนะแก งั้นแกพอจะช่วยแชร์ค่าโหลดกระเป๋าได้มาโอเค งั้นก็รอรับของได้เลย
โอ้โหเฉียบคมฉลาดหลักแหลมสุดยอด
ด้วยความปรารถนาดีจาก Link Application เดียวที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศใดในโลก ก็รับสายจากเมืองไทยได้ฟรี และโทรกลับไทยด้วยค่าโทรที่ถูกจริงๆนะ โหลดเลยวันนี้ที่ Google Play และ App Store